เอาละกลับมาอยู่กับอีเวนต์ Fate Grand Order วันนี้จะพามาลุยด่าน
Yeah, so good luck finding a job, dude.
90 พัทของอีเวนต์ว่ายน้ำปี 2023 ของเซิร์ฟจีนเนาะ
What else do they have?
ศัตรูเราจะเจอเป็นLancer เนาะเพราะฉะนั้น แล้วเจอเป็น Lancer ที่ไม่เท่าไหร่เจอ Lancer เดี่ยว 3 ตัวอ่ะที่ผมจะใช้เป็น <coughs> double castoria นะ แล้วก็ใช้เป็นตัวดาบก็คือตัวของ hokusai ว่ายน้ำอ่ะ Saber skill ที่ผมอัพCE อ่ะต้องปลดนะ ก็คือ 50%มันจะได้ damage bonus เพิ่ม แล้วก็ skill ที่ผมอัพจะอัพ 1 กับ 3 เต็ม ก็คือ skill charge gauge แล้ว ก็ skill ของ
A lot of body shots, but I got his ass.
อาร์ตเนาะที่เหลือไม่มีอะไรละ ผมไม่ได้อัพ weapon skill อะไรกับตัว hokusai เนาะแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ต้องใช้ก็คือ oberon เพราะว่าใน wave สุดท้ายเราจะได้เกจมาประมาณ 50 หากใครไม่มี oberon เนี่ยก็ต้องหาตัวเร่งเกจไปช่วย แต่ผมไม่ confirm ว่ามันจะชนะไหมนะอ่ะ oberon ผมก็อัพ skill ตันหมดเหมือนกัน 10 10 10 CE ผมใส่หมดเลยก็คือ CE drop ของเนาะ อ่ะซึ่งด่านนี้แน่นอนต้องพึ่งชุดสลับ ผมพยายามจะไม่ชอบใช้ชุดสลับเพราะว่าผมอยากจะฟาร์มอย่างอื่นนะโอเค ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าด่านมันจะประมาณไหน อ่ะ wave แรกเหมือนที่ผมบอกครับ เราจะเจอศัตรูที่เป็น Lancer ตัวเดียว อ่ะ เปิดมาก็คือให้กด skill เติมเกจที่เป็นเร่งเกจนะ ของ castoria ให้หมด อ่ะ มันก็จะได้เกจมาประมาณ 90%แล้วก็กด skill 1ของตัวของ hokusai เนาะ มันก็จะได้เป็น 100 กว่าๆแล้วก็ buff art ซึ่งทุก skill เนี่ยมันจะ 3 turn เพราะฉะนั้นกดตั้งแต่ turn แรก
Ram diff him.
ได้เลย อ่ะ แล้วก็ยิงโฮกุไปครับ
You won't get away with it. Well, he killed my Lucio. So did everyone else.
อ่ะจะได้ damage ประมาณ 600,000 นิดๆ แล้วก็ได้เกจคืนมาประมาณ 50%เนาะ ศัตรู wave 2ที่เราจะเจอเป็นมังกรเนาะเลือดประมาณ 200,000 ก็ไม่มีอะไร ก็ buff ดาบคู่ไปเลย อ่ะ แล้วก็ โฮกุไปเลยครับ
Run! He doesn't have primal? How the fuck does he not have it? What? This guy
อ่ะ damage ก็ จะประมาณนี้โอเค
only plays the OP bitches.
อ่ะทีนี้ wave สุดท้ายเราจะเจอกับศัตรูที่เป็น Lancer เนาะเลือดล้านหนึ่ง อ่ะเกจเราจะได้ประมาณ 50%ก็ไม่มีอะไรแล้วก็สลับหยิบ oberon ขึ้นมาครับ
He's just chasing me.
อ่ะฮะกด skill 1 oberon จะชาร์จได้อีก 30%พร้อมแบบ damage โฮกุเพิ่มด้วยเนาะแล้วก็เติมเกจให้มันเต็มเต็มร้อยไปครับ ไม่มีอะไรแล้วก็ buff ดาบเนื่องด้วยเราต้องกด buff นี้นะเพราะว่า skill ที่เราอยากได้ไม่ใช่ Buster เป็น buff อันนี้ก็คือทำให้โฮกุแรงขึ้นไปอีก เราจะทำให้สารเลือด1 ล้านเนี่ยตายได้ แล้วก็ buff ดาบอันสุดท้าย แล้วก็โฮกุได้เลยครับ ไม่ต้องกดแคสเทเรีย
Shitting on this Pharah, okay?
โฮกุอะไรทั้งนั้นเพราะว่า
I'm
confirm ว่าตายแน่นอน
shitting on it.
Like 3 times if it was a 1v1.
ดาบสุดท้ายจะ overkill
Do you want his team heal?
ปึ๊บ <laughs> เรียบร้อย GG ครับ <laughs> อ่ะ สำหรับใครอยากฟาร์มด่าน
Unfortunately, though, he is getting healed.
นี้ก็คุ้มนะกับค่าบอล เพราะว่าให้บอลเยอะมากได้ 1,300เลย
But we have his chances.
อ่ะฮะ โอเคแต่ก็น่าจะประมาณนี้แต่ผมไม่ได้อยากได้ค่าบอลเท่าไหร่ผมอยากได้ชุดมากกว่าก็ คงจะไม่ค่อยได้
That's such a like mid bastion ult.
ฟาร์มด่านนี้ ก็ ไกด์ตี้น่าจะประมาณนี้สำหรับด่านนี้ครับ